พามาดู รั้ว ที่ปลูกมะเขือเทศ พันไว้ นี่ เป็นรั้วบ้านก็ปลูกมะเขือเทศรอบรั้วให้มันพันตามรั้ว ตอนนี้ก็ออกลูก ลูกเยอะมาก ลูกใหญ่มาก ปุ๋ยแทบไม่เคยใส่ นี่เป็นพันธุ์เล็กก็ลูกสุกแล้ว นี่ห้อยลงมา กับพื้น เราไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่เป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ ต้นหนึ่งออกลูกประมาณ30กว่าลูก 30-40 ลูก สวยมากอันนี้มันเป็นปลาย มันเป็นจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อากาศมันเย็นมันก็จะสุกช้า อันนี้ก็เริ่มสีส้มๆแล้ว ฤดูร้อนจะสุกเร็ว มองขึ้นไปบนสุสาน ประเทศเรา เนี่ยตรงนี้มีพันธุ์ต้นเล็กแต่ไปดูพันธุ์ต้นเล็ก นี่เป็นพันธุ์ลูกเล็ก ก็จะห้อยย้อยลงมา ลูกก็เริ่มสุกแดงละสีสันสวยงามมาก มีเสียงนกร้องเขาครอ ลูกดกมาก ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินกันดี เราไปดูต้นหน้าบ้านกันมีต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นบ้านก็ปลูกไว้เหมือนกันเป็นพันธุ์เล็ก มันก็จะห้อยย้อยลงมา ย้อยลงมา สวยงาม ขึ้นไปดูข้างบนว่ามีต้นอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็นหัวข่า ปลูกตั้งแต่ต้นฤดูร้อน โตได้แค่นี้ นี่ก็ใกล้จะเข้าหนาวแล้วน่าจะตายในไม่ช้า ต้นกะเพรา นี่ก็เป็น โหระพาไทย ตะไคร้ ต้นกะเพรา ใกล้จะตายแล้ว มันจะเข้าหนาว ใบเริ่มเหลือง ผักชีนิยมมากในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบ่นเหม็นแต่ก็ชอบกิน นี่โหระพาหวาน มะละกอ ดูมะละกอ มะละกอออกลูก แต่ว่าใกล้จะตายแล้ว เพราะมันหนาว ต้นใหญ่มาก สูงประมาณ 2 เมตร นี่บรรยากาศยามเช้า ฝนตก